เฮ้ยงามโชควิ่งมาแล้ว
ไปหากันแล้ว
เฮ้ยงามโชคไปแล้วงามโชคไปแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วงามโชคเห็นแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วเฮ้ยใครวะ เฮ้ยเฮ้ยไปดีไหมวะไปดีไหม เฮ้ยเอางวงงวงเรียกแล้วงวงเรียกแล้วงวงเรียกแล้ว ใช้งวงเรียกแล้วใช้งวงเรียกแล้ว เฮ้ยมานี่สิเล่นด้วยกันสิ งามโชคก็เรียกน้องมาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าน้องก็แบบ ฉันไม่ไปหรอกฉันจะเล่นกับแม่ฉัน ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงนะครับอากาศร้อนมากเลยนะครับ ต้นหนามนะครับ ช้างก็ชอบกินนะครับผม วันนี้จะไปไหนครับผม
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำนะครับผมที่ไหนครับผมที่ไหนครับ
ร้อน ที่เดิมครับ
ที่เดิมที่เก่าที่เราเคยไปนะครับผม
<laughs>
ไปมันไกลเกินไปแล้วไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
เบนว่านึกว่ามีของให้กินไง
ไม่มี ต้องกลับไปที่บ้านนะถึงจะมี งั้น เราไปตรงที่ เล่นน้ำกันเลยนะครับผมไปกันเลย ตอนนี้ก็มาถึง แม่น้ำนะครับผม มาถึงแม่น้ำแล้วนะครับ นี่ครับผมมาถึงน้ำนะครับโอ้ดินทรายร้อนมากเลยนะครับ ไปครับน้ำโชควิ่งแล้ว
เราที่เราเคยเล่น
ร้อนขาแล้วเว้ยร้อนขาแล้วเว้ย วิ่ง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  วิ่ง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 โอ้ไม่ว่าก็วิ่งตามครับ ร้อนขาเว้ยร้อนขาเว้ย โอ้ อากาศร้อนมากเลยครับแดดแรงมากเลยแบบโป่งปังโป่งปังปริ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 งประโดงประโดง เคยดูครับ เฮ้ยโอ้โหพี่เบียร์ตกน้องงามโชคเลยนะครับ น้องงามโชคร้อนมากครับอยากเล่นน้ำแล้วโอ้ โห โอ้ โหนี่ขอแบบสาดๆแล้วก่อนแล้วกันแบบ
อู้น้ำร้อนด้วยเย็นด้วย
ขอแบบ นิดนิดหน่อยนิดหน่อยก่อนครับผมขอกินน้ำก่อน โอ้อากาศร้อนขนาดนี้ก็มีคนใส่มองนะครับผม
ลองลอง
นู่นนะครับ
ร้อน
นู่น เขาใส่มองข้างๆนะครับน่าจะเอาปลาเล็กปลาละกล้วยนะครับ นี่ครับ
โอ้โหเย็นแบบ หนาวเลย
โอ้น้องโชคไปตรงนี้นะครับผม ไม่วัดก็ กินน้ำรอก่อนนะครับยังไม่เล่นนะครับ ขอกินน้ำก่อนหิวร้อน คนถ่ายก็ร้อนครับจังหวะนี้โคตรร้อนเลย ร้อนยันย้อนร้อนทะลุหมวกครับร้อนทะลุหมวก โอ้โหงามโชคเล่นแล้วครับมุดแล้วครับแต่ไม่วาดก็ ขอกินน้ำก่อนละกัน
เอานี่
ครับดูงามโชคนะครับผมว่าน้ำโชคเต้นอะไรในน้ำ เราจะลงไปในน้ำนะครับ ตอนนี้พี่เบียร์ก็กำลัง ถูล้างหน้าให้นะครับผม กำลังถูหัวให้นะครับ โอ้งามโชคชอบนะครับ
มาแล้ว มาแล้วมามา มาแล้วมามา มานี่มามามา ร้อนร้อนร้อนตรงนี้ร้อน ร้อนร้อน ร้อน ก็จะเย็นตัว
ไม่วาดเริ่มเลยครับไม่วาดเริ่มร้อนแล้วครับเริ่มสาดน้ำครับเริ่มลงไปแล้วครับ
ตรงนี้เย็น
ร้อนเว้ยลงแล้วเว้ยลงแล้วเว้ยลงแล้วเว้ยวิ่ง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  โอ้โห
โอ้
นึกว่าเครื่องอะไรผมวิ่งลงไปน้ำบู ตุ่ม
โหตรงนี้โคตรเย็น เย็นเฉียบ
โอ้โห งามโชควิ่งตามแม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ลงไปในน้ำนะครับผม โอ้ ลึกนะครับผมดูพี่เบียร์กับท่วมหัวนะครับผม โอ้เราลงลึกไม่ได้ครับเดี๋ยวกล้องเปียกครับผม โอ้โหไม่วาดครับผมไม่วาดแบบ มิดเลยครับผม เรือท้องขึ้นมานิดหน่อยครับผม
ดูน้ำร้อนเถอะวะ ดึงยกข้างล่าง
ต้องมุดล่ะ ไม่วาดเห็นแต่งวงครับผมเห็นแต่งวงไม่วาด
เอ๊ะ อาซิก
<coughs> โอ้โหดูครับ
เอาไหม
เฮ้ย พี่เวียหาย หายไหนวะเฮ้ยอุ้ย ตรงนี้ไงวะ งามโชคตกใจนะครับงามโชคจะทำบ้างงามโชคจะทำบ้างทำไม่ได้ครับ เฮ้ยมุดละมุดละโอ้โหงามโชคเป่าหาแล้วเอ้ยอยู่ไหนวะอุ้ยมันอยู่นี่วะเฮ้ยตามไม่ทันตามไม่ทัน ตามไม่ทันตามไม่ทัน เออ ตอนนอนไม่ว่าก็นอนแช่น้ำเลยนะครับผมโอ้เย็นสบายจังเลย
ที่เดียวที่สองที่เราเคยเล่น
วันนี้ก็เล่นน้ำสนุกสนานนะครับผมทั้งคนทั้งช้างครับจังหวะนี้เพราะว่าอากาศร้อนนะครับเพราะว่าถ้าอากาศร้อนแล้วแบบได้เล่นน้ำเย็นๆ
หรือว่าวันนี้ร้อน
ต่อให้จะเป็นคนหรือเป็นช้างครับหรือเป็นสัตว์ชนิดไหนๆก็ชอบนะครับผมแบบเวลาแบบอากาศร้อนแล้วเล่นน้ำเย็นๆอย่างนี้นะครับผม
ร้อนด้วยลึกด้วย
ร้อนด้วยด้วยนะครับพี่เบียร์ว่านะครับผม งามโชคเอางวงไปถูหน้าให้แม่แล้วครับแบบถูขี้ตาอะไรอย่างนี้นะครับเหมือนแบบว่าแบบคนนะครับเหมือนคนก็แบบเอามือนะครับไปแบบ ถูหน้าถูอะไรแบบล้างหน้าให้อย่างนี้นะครับผม โอ้โหไม่ว่านอนแล้วโอ้เย็นสบายวะเฮ้ย
ร้อนไม่ไหว
โอ้โห
ร้อนกลัว
โอ้โหดูครับแช่ไปทั้งตัวเลยครับเห็นแต่ท้องโผล่ขึ้นมาผมว่าผมไม่ว่าท้องใหญ่นะครับผม ท้องนี่กลมนะครับผม คือคำโชคโอ้ใครมาขึ้นหลังฉันวะใครมาขึ้นหลังฉันวะโอ้โห โอ้โห จะขึ้นหลังไม่ว่าแล้วจะขึ้นหลังไม่ว่าแล้วไม่ว่า แม่หนอหนอ ขอขึ้นหลังหน่อย ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะขึ้นได้ไหมนั่นน่ะจะขึ้นได้ไหมนั่นน่ะโอ้โหขึ้นไม่ได้นะครับ เฮ้ยหายแล้ว หายแล้ววะอุ้ยโผล่มาข้างหน้าเว้ย เฮ้ยกลางหูเสียครับอู้ไล่ครับไล่ครับเป่าน้ำไล่ครับ
นู่นไล่กูละ
ไล่แล้วครับไล่แล้ววิ่งไล่แล้วเอาเป่าน้ำใส่แล้วเป่าน้ำใส่แล้วอุ้ยกลัวกลัวกลัว เฮ้ยหายแล้วหายแล้วหายไปไหนวะ เฮ้ยหายไปไหนวะ นึกว่าเข้ามาใกล้นะครับผมเอ้ยงามโชคอุ้ย งามโชคจมน้ำหรือเปล่างามโชคจมน้ำเปล่าโอ้โหไม่จมนะครับผม ไล่ต่อครับไล่ต่อครับเฮ้ยหายแล้ว เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยผมมาอีกแล้วเฮ้ยตกใจตกใจ อุ้ย ตกใจนะครับจมไปหัวแล้วอุ้ยงามโชคจะมุดบ้างงามโชคจะมุดบ้างงามโชคมุดน้ำไม่เป็นนะครับ โอ้ย โอ้ยงามโชคตกใจโอ้ยงามโชคตกใจ ไม่ว่าก็นอนแช่นิ่งครับผมไม่สนใจโลกเลยครับอย่างวันนี้ก็แบบ เหมือนเขาว่าเขาอยู่คนเดียวในโลกนี้นะครับผมเงียบนิ่งกริบเลยนะครับผม เย็นสบายนะครับผมส่วนคนอยู่ข้างบนนี่ก็โอ้โหร้อนระอุ อย่างกระตกอยู่ในนรกนะครับผมร้อนมาก ถามว่าเคยลงนรกไหมครับไม่เคยนะครับผมเพราะว่าส่วนมากก็จะ
น้ำแบบร้อน
ขึ้นสวรรค์นะครับ ขึ้นไปเก็บดอกมะลินะครับผมมาไหว้พระ โอ้ความโชคขึ้นหลังไม่ว่าแล้วความโชคขึ้นหลังไม่ว่าแล้วเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นได้เปล่าเห็นในหัวเห็นแต่หัวผมมาขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วเอ้ยลื่น ลื่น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  เฮ้ยลื่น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 ขึ้นได้เปล่านั่นขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้หรือเปล่าโอ้โหขึ้นไม่ได้ครับลงคืนแล้วมุดลงแล้ว โอ้
น้ำเย็นแล้ว
โอ้ปวดหัวมาครับโอ้ช่วยด้วยไม่ว่า ตรงนี้ลึกเกินไปหนูจะจมหรือเปล่าโอ้โหขึ้นหลังไม่ว่าโอ้โหโดดมาเลยปุ๊บวะโอ้โห นึกว่าตัวอะไรครับดำๆอยู่ในน้ำนะครับผม ปลิงยักษ์นะครับผมปลิงยักษ์ปลิงมีงวงนะครับผม ขึ้นหลังไม่ว่าอีกแล้วโอ้โห ตอนนี้เล่นนานนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับผม ขึ้นเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นได้เปล่าขึ้นได้หรือเปล่า เฮ้ยพี่เสียก็ดันอยู่ข้างหลังให้นะครับโชคขึ้นได้นะครับ ขึ้นไม่ได้แล้วไม่ว่าสะบัดลงแล้วลูมโอ้ โห เดี๋ยวเล่นน้ำสนุกนะครับผม
วิ่งมาหากูเลยนะ มันวิ่งมาหากูเลย
วิใครมาน่ะใครมาน่ะ ใครมาวะ โอ้ แม่ดาวรุ่งกับน้องวาเลนไทน์นะครับผม มาอาบน้ำเหมือนกันนะครับโอ้มาที่เดียวกันเลยนะครับผม งามโชคก็ไม่สนใจนะครับงามโชคก็ขึ้นหลังแม่ต่อครับตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องตัวเองมานะครับผม ตอนนี้ไม่รู้ครับว่าน้องวาเลนไทน์มานะครับ
มาแล้วลงมาแล้ว
ขึ้นหลังไม่ว่าไม่สนใจครับตอนนี้สนุกครับสนุก ได้ขึ้นหลังแม่ครับสนุกครับ แม่อุ้มหนูขึ้นหน่อยแม่ ครับมาแล้วครับผม คอยดูนะครับว่างามโชคเห็นน้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งจะเป็นยังไงนะครับผม
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ฝั่งนี้เย็นแล้ว ดูทางนี้
ไปครับผมเล่นน้ำนะครับ เป็นไงครับดูนะครับผม จังหวะนี้เจอแล้วครับผมพี่น้องเจอแล้วครับ จังหวะนี้เล่นคนละที่นะครับผมฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะครับดูนะครับผม เจ้าถิ่นก็นอนรออยู่นะครับผมนี่ครับ เจ้าถิ่นก็นอนรออยู่นะครับเอ้ย ใครมาวะ จะไม่แย่งถิ่นฉันเหรอ มีทางเนาะ ไม่ตายเถอะโรบินมันไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เล่นคนละที่นะครับเฮ้ยมองละ ใครมาวะ คุณมันเคยเจออยู่ไหนวะ เฮ้ยงามโชคเอางงมาละเฮ้ย นั่นใครนะ ทำไมเจ้าหน้าตาเหมือนฉันจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมเขาก็คิดอยู่นะครับแต่เขาพูดไม่ได้
กลัวแล้วอะไรจับขากู
เฮ้ยงามโชควิ่งมาแล้ว
ไปหากันแล้ว
เฮ้ยงามโชคไปแล้วงามโชคไปแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วงามโชคเห็นแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วเฮ้ยใครวะ เฮ้ยเฮ้ยไปดีไหมวะไปดีไหม เฮ้ยเอางวงเรียกแล้วงวงเรียกแล้วงวงเรียกแล้ว ใช้งวงเรียกแล้วใช้งวงเรียกแล้ว เฮ้ยมานี่สิเล่นด้วยกันสิ งามโชคก็เรียกน้องมาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าน้องก็แบบ ฉันไม่ไปหรอกฉันจะเล่นกับแม่ฉัน โอ้โห น้องวาเลนไทน์ไม่ค่อยกล้าเล่นน้ำเท่าไหร่นะครับดูแล้ว แบบจะติดแม่มากเลยนะครับดูดิ
โทรศัพท์จะไม่เปียกหรอลุง
ลุงพลบ้านกกอกก็มานะครับผม ลุงพลบ้านกกอก อันนี้ไม่ใช่กกอกครับอันนี้มะละกอครับ <laughs> บ้านมะละกอ ตอนนี้ก็เล่นน้ำคนละฝั่งนะครับ เฮ้ย ตอนนี้ก็ ไม่กล้าครับตอนนี้แม่นลุงกับน้องวาเลนไทน์ก็ไม่กล้าลงน้ำนะครับ แต่ว่าก็ยืนอยู่บนน้ำนะครับ แต่ดูฝั่งนี้สิครับ เล่นไม่สนใจเลยครับผมเล่นอย่างเดียวครับผม ให้แต่ว่าอยู่ในน้ำเล่นอย่างเดียวครับไม่สนใจเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูอีกนะครับ เก่งก็จะหลุด แต่ยังไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับก็ต้องเล่นใกล้ๆแม่นะครับผม ไม่เหมือนน้องงามโชคนะครับเพราะว่าแบบ โอ้โหให้แต่มีน้ำครับไปได้ทุกที่ครับผม ไม่ว่าจะลึกตื้นตื้นต่ำตลิ่งแมวตลิ่งชันนะครับผมไปได้หมดครับ
โอ้โหต้มไก่สุกเลยอ่ะ
ต้องแบบว่าให้มาเล่นด้วยกันบ่อยๆนะครับผมถึงจะได้เล่นกันแต่เขาก็ เรียกอยู่นะครับเมื่อกี้เขาก็มาเรียนมาเรียกอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ อยากเล่นกับแม่วาดนะครับเขาชอบขึ้นหลังแม่วาดนะครับ
เปียกหมดเลยเงินเหรียญเปียกเปียกน้ำเปื่อยหมดเงินเหรียญ
เงินเหรียญเปียกน้ำนะครับผมใช้ไม่ได้ครับถ้าเงินเหรียญเปียกน้ำ แต่ว่าส่วนมากเขาจะเอาเหรียญแบงค์นะครับไปเปียกดินนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ได้นะครับถ้าเปียกดิน เราขอหยุดการ เราขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง นำโชคบอกลา Family นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจุกูสปิวเดนจุกูจุกู